สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของวอลเลย์บอลสาวไทยกับรายชื่อที่จะใช้ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีกซึ่งต้องบอกว่าก็เป็นชุดที่หลายคนจะมองว่าโอ้ยมันก็เป็นชุด VNL นั่นแหละไม่เห็นมีหน้าใหม่หรือว่าอะไรเลย แต่จริงๆแล้วชุด VNL ของเราเนี่ยเราใช้ดาวรุ่งตั้งแต่ VNL เลยเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ ใช้ดาวรุ่งค่อนข้างเยอะตัวหลักเนี่ยอาจจะมีเจ็บบ้างอะไรบ้างดาวรุ่งก็มีโอกาสทำแล้วก็ปรากฏว่าก็ทำได้ดีถึงแม้จะยังไม่ดีพอที่จะเอาชนะทีมต่างๆได้เราชนะแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยในบริบทถ้าเกิดมองว่าเว้ยก็เป็นชุดจาก VL อันนี้ก็ถูกเพราะว่ามันก็เป็น VNL จริงแต่ว่า เราก็ใช้ดาวรุ่งตั้งแต่ VNL แล้วก็ต่อเนื่องมาดังนั้นถ้าเรามองแบบว่าถ้าเทียบจากปีที่แล้วกับปีนี้ถ้าเป็น CV League นะครับถือว่าเราเนี่ยก็เอาดาวรุ่งไปค่อนข้างเยอะแล้วก็ที่สำคัญนะครับน้องไก่วิมลรัตนพันธ์เนี่ยลงไม่ได้บุ๋มบิ๋มลงไม่ได้แน่นอนแล้วก็จะมีวารุณีการดำนะครับคือผมก็คาดการณ์ไว้แล้วแหละว่าก็น่าจะมีวารุณีการลำมาแต่ว่ามีชื่อหัตถยาซึ่ง ความสมบูรณ์เนี่ยไม่น่าจะมาก <laughs> ก็คงจะต้องแบบเช็คฟิตหรือว่าอะไรไปเรื่อยๆเพราะว่าหัตถยาตอนนั้นเท้าพลิกแต่ว่าอาการเท้าพลิกเนี่ยมันเป็นอาการที่ เกิดได้กับนักกีฬาทั่วๆไปก็อาจจะมีตั้งแต่เจ็บมากๆจนถึงเจ็บถึงขั้นผ่าตัดกรณีหัตถยานี่ก็คือมีเดินเบาๆได้อะไรอะไรได้แสดงว่าก็น่าจะระดับ ก็คือมันจะมีระดับแบบว่า น้อยมากๆเลยก็คือหายเองได้เลยสัปดาห์หนึ่งหรือว่า 3-4 วันแต่ถ้าพลิกแรงๆเนี่ยของอัชราของทางหัตถยาเนี่ยก็น่าจะประมาณไม่ถึงกับกลางๆก็คืออยู่ในช่วงระหว่าง เบามากๆค่อนเบามากๆแล้วก็กลางนะครับก็คือไม่ถึงกับเบาแล้วก็ไม่ถึงขั้นที่ว่าปานกลางซึ่งก็น่าจะประมาณ ผมเชื่อว่าน่าจะอาจจะมีตีบอลได้แล้วแหละประมาณนี้นะครับก็เลยมีรายชื่อสำหรับรายชื่อผู้เล่นนะครับก็ตามนี้เลยถือว่าหัวเสาเราเนี่ยถ้าได้ตามนี้คือถ้าเพียวกลับมาได้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน่ากลัวเลยนะครับซึ่งก็จะมีเพียวอัชราพรคงยศ ออมสินสศิปพรจันทวิสูตรยูฟ่าดลพรสินโพเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศนี่คือหัวเสาใช้4คนนะครับ ก็ใช้ตามเกณฑ์เลยปกติเลยเนี่ยถ้าเอาจัดมาตรฐานเลยนะครับก็จะมีหัวเสา4แต่ว่าที่ผ่านมาใน VNL เนี่ยเราจัดแบบตัด MB ไปคนหนึ่งแล้วก็ยัดหัวเสาไป5คนบ้าง6คนบ้างส่วน B หลังนะครับก็โมเมธนชาสุขสดแล้วก็บีมพิวิชยากกลำเชื่อว่าในช่วงการซ้อมหลัง VNL เนี่ย ก่อนหน้านี้น่าจะฝึกก็คือช่วงสนาม2ไปสนาม3เนี่ยน่าจะฝึกโมเมเป็นหัวเสาแต่ว่าช่วงที่จบ VNL แล้วก็จะมาเตรียมตัว CV League เนี่ยเชื่อว่าโมเมก็คงจะฝึก B หลังเพราะว่า ทางเพียวเนี่ยสามารถคืนฟอร์มได้แล้วแต่ต้องดูว่าจะเจอบล็อกของเวียดนามที่การบล็อกของเขาเนี่ยแน่นขึ้นน่ากลัวขึ้นจะเป็นอย่างไรบ้าง แต่แน่นอนก็ยังมีทางเฟิร์นวริศราศรีทาเลอร์แล้วก็ออมสินรวมไปถึงยูฟ่าที่ก็มีความคึกคักนะครับมีความคึกเลยทีเดียว ส่วน MB ครับก็จัดมา 4 คนเลยแนนทัดดาวนึกแจ้ง โบกัญญรัตน์ขุนเมืองวารุณีการรำกีตาร์นะครับเตยหัตยาบำรุงสุขลิเบโรครับ2คนก็คือปีนุชเป็นน้อยกัญญรัตน์คำวง ส่วนตัวเซตก็จะมีพรพันธ์เกิดปราดแล้วก็ณัฐนิชาใจแสน ซึ่งเห็นว่าน้องดาวกติกาแก้วพินหลุดไปส่วนโค้ชออสก็กิติพงศ์รัชตะเกรียงไกรดูตามนี้นะครับก็ตำแหน่งหัวเสาบีหลังเนี่ยดูแล้วไม่น่ามีอะไรน่าห่วงเพราะว่าสามารถแทนกันได้ ทางออมสินเนี่ยใน VNL ก็ถือว่าเล่นได้ดีนะครับ ก็ถ้าเล่นด้วยความมั่นใจแล้วก็ไม่มีความกดดันก็น่าจะดีซึ่งก็อยากจะให้แฟนวอลเลย์บอลให้กำลังใจนักกีฬาเยอะๆส่งข้อความไปนะครับ ถือว่าก็เกือบ full team เพราะว่า ก็คือ full team VNL ซึ่งดาวรุ่งถ้าเราดูตรงนี้ก็จะมีดลพรสินโพ ก็เป็นดาวรุ่งที่เก็บประสบการณ์ขึ้นมาเรื่อยๆมีวริศราศรีทาเลิศกัญญรัตน์ขุนเมืองวรุณีการรำนะครับ มี กัญญรัตน์คำวงรวมแล้วดาวรุ่งเนี่ยที่เราใช้ก็ประมาณ5คนเยอะนะครับเยอะเลยทีเดียวเพราะว่าอย่างที่บอกนะว่าขึ้นมาจาก VNL แล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ